ในเรื่องของสมาคมต่อจากนี้ต่อไปเราคงจะ รับคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาเป็นกรรมการ เพื่อมามีความหลากหลายทั้งความคิดนะและมีแนวความคิดในการ มีมุมมองในการพัฒนาสมาคม ในลำดับต่อไป ประกอบกับกิจการและก็โครงการของสมาคมเนี่ยจะต้องทำงานประสานประโยชน์ กับองค์กรอื่นๆเช่นสมาคมหรือสหกรณ์ต่างๆอยู่ประจำอยู่แล้ว แนวความคิดเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องพยายามกลมกลืน ให้เป็นเนื้อเดียวกันให้จงได้ระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ และต่างสมาคมและต่างองค์กรด้วยอันนี้คือเป็นแนวการทำงานของเราครับ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่มีการกำจัดโควต้า หรือกำหนดโควต้าออกมาเนี่ย ปัญหาต่างๆก็จะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่เวลามีปัญหาก็แก้ได้ง่าย เช่นเช่นราคาไข่ตกต่ำ การ oversupply บ้างในบางบางเวลาบางโอกาสเนี่ยการแก้ปัญหาก็ดูแล้วมันไม่ค่อยรุนแรงมากเหมือนเหมือนในอดีตเพราะนั้นหน้าที่โดยตรงของสมาคมเนี่ยนอกจากประสานการทำงานของทุกภาคส่วนอยู่แล้วก็จะต้องดูแนวทางปฏิบัติของกรมปศุสัตว์นะ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยว่ามีความยืดหยุ่น ในลักษณะกฎระเบียบต่างๆซึ่งจะส่งผลกระทบกับเกษตรกรมากน้อยแค่ไหนเพราะบางทีก็ต้องยอมรับว่า นโยบายที่ออกมาเนี่ยมันก็มีผลกระทบกับเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรบางกลุ่มหรือบางคนก็ไม่ยอมรับ เราก็ต้องมีหน้าที่สื่อสารทำความเข้าใจในส่วนนี้กับตัวเกษตรกรและตัวภาครัฐที่กำหนดกฎเกณฑ์ลงมาด้วยครับ ราคาไข่มันมีขึ้นมีลงตลอดพวกเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วแต่ว่าเวลาขึ้นเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นตามใจปรารถนา ก็ยังมีหน่วยงานภาครัฐที่มากำหนดกฎเกณฑ์เรื่องราวเหล่านั้นอยู่ต่างๆนะรวมทั้ง ไอ้พวกเรากันเองด้วยก็รู้สึกว่ามีความกังวลหรือมีความกลัวในการปรับราคาผมบอกตลอดเวลาว่าการที่ไข่ราคาจะขึ้นเนี่ยมันเป็นตามเงื่อนไขเรื่อง demand supply เรื่องกลไกตลาดกลไกราคามันทำงานของมัน ไม่ใช่ว่าเราขึ้นราคาตามใจปรารถนาของเราโดยไม่คิดคำนึงถึงภาวะตลาดไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องไปกังวลมาก แต่พอถึงภาวะที่มันราคามันสูงขึ้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหลายคนก็วิตกกังวลกลัวขึ้นไปแล้วจะไปไม่รอด หรือจะได้รับการต่อต้านอันนี้ก็มันเป็นเรื่องที่ดีฮะ ช่วยกันคิดช่วยกันอ่าน พวกเราจะได้ไปด้วยกันโดยพร้อมเพรียงด้วยความรักความสามัคคีกัน ต้นทุนปีนี้คงไม่ต่างจากปีที่แล้วนะฮะและปีหน้าที่หลายคนมองว่าต้นทุนอาจจะลง ก็ผมก็มองไปในทิศทางเดียวกันแต่ว่าเนื่องจาก หลายประเทศที่ผลิตพวกธัญพืชเนี่ยโดยเฉพาะในอเมริกาและอเมริกาใต้เนี่ยหลายประเทศเลยเนี่ยยังเจอไอ้ความแห้งแล้ง นะผลผลิตก็คงจะไม่ออกมาตามใจปรารถนาของพวกเราเพราะว่า แม้บางประเทศที่ผมเอ่ยนามไปแล้วนั้นมันคงจะไม่ ไม่ใช่ประเทศที่ส่งออกมายังประเทศเรามากมายนักแต่ว่าต้องยอมรับว่าธัญพืชเดี๋ยวนี้ มันเป็นการผลิตที่ส่งผลกระทบทั้งบวกและลบของคนทั้งโลก ไม่ว่าจะเป็น ผลผลิตดีหรือผลผลิตไม่ดีเนี่ยมันจะส่งผลทั้งดีและไม่ดีตามมายังผู้ผู้เลี้ยงอยู่ตลอดเวลาครับ